มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสาธารณสุขชุมชนในปีพ.ศ. 2547 และปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ ทั้งในประเทศและโลกมาโดยตลอด ปัจจุบันเป็นหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะและประสบการณ์ในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข โดยมีห้องเรียนในมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการจำลอง และห้องเรียนจริงในชุมชน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนรู้ได้เห็นสภาพจริงในการปฏิบัติงาน โดยมองทุกอย่างในชีวิตเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ออกแบบวางแผนการดูแลสุขภาพ เป็น Health Designer ที่พร้อมดูแลคนทุกช่วงวัย หลักสูตรได้จัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เป็นไปตามข้อบังคับของสภาการสาธารณสุขชุมชน สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพ ครอบคลุมกับทุกมิติในยุคปัจจุบัน เพื่อให้บัณฑิตสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ต่อยอดต่อไปได้ในอนาคต โดยมีปรัชญาหลักสูตร คือ บัณฑิตมีความรู้และทักษะทางวิชาชีพสาธารณสุข สามารถบูรณาการศาสตร์ในการจัดการสาธารณสุขแบบองค์รวม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อดูแลสุขภาพของคนทุกกลุ่มวัย
ชั้นปีที่ 1 ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนในวิชาพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ เช่นฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา กายวิภาคศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ การทำงานของอุปกรณ์หรือเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ อีกด้วยค่ะ ชั้นปีที่ 2 นะคะ เราก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีและก็การปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บแผล ล้างแผล การทำแผลต่างๆ รวมถึงการฉีดยาด้วยค่ะ เราก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับวิชาด้านสาธารณสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทางสาธารณสุข การบำบัดโรคเบื้องต้น อาชีวอนามัยและความปลอดภัย อนามัยสิ่งแวดล้อม
ชั้นปีที่ 3 นะคะ มีการเรียนการสอน มีการเรียนนอกสถานที่ หรือว่ามีการเรียนนอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการเรียนนวดเพื่อสุขภาพ การปฏิบัติงานชุมชน มีการให้ความรู้การส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนะคะ รวมไปถึงการวิจัยแล้วก็การระบาดวิทยาด้วยค่ะ ส่วนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ สามารถฝึกได้ทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลเลยค่ะ ชั้นปีที่ 4 นะคะ ภาคเรียนที่ 1 มีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครั้งที่ 1 ร่วมกับการเรียนการสอนในห้องเรียนไปด้วย ส่วนภาคเรียนที่ 2 นะคะ มีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 2 ซึ่งนักศึกษานะคะสามารถฝึกได้อย่างเต็มรูปแบบของแหล่งฝึกนั้นๆ เช่น การลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง หรือแม้กระทั่งการทำโครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพตามแหล่งฝึกนั้นๆ ค่ะ ตลอดระยะเวลา 4 ปีนะคะ นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์และพัฒนาทักษะเชิงวิชาชีพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะมีความสำคัญมากๆ ต่อการออกไปปฏิบัติงานหลังจากสำเร็จการศึกษาไปแล้วค่ะ
หากน้องๆนะคะ มาเรียนหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต น้องๆ จะได้รับประสบการณ์จากการเรียนมากมายค่ะ อีกทั้งนะคะ จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก และยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาทางการสาธารณสุขค่ะ เป็นวิชาพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่นักศึกษานะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเชื้อก่อโรค ทั้งแบคทีเรีย รา ไวรัส โปรโตซัว พยาธิ และแมลงพาหะนำโรคค่ะ การดูสด การย้อมสี การเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย วิธีการทางภูมิคุ้มกันวิทยา เช่น การใช้ชุดทดสอบรวดเร็ว และวิธีการทางอนุชีววิทยา เช่น การตรวจหา DNA และ RNA เป็นต้นค่ะ
หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มีการจัดเนื้อหาการเรียนการสอนเกี่ยวกับการตรวจระบบต่างๆของร่างกาย การพยาบาลพื้นฐาน และการปฐมพยาบาล โดยทางหลักสูตรของเรา นอกจากจะเรียนเนื้อหาแล้ว ก็ยังมีการฝึกปฏิบัติกับคนจริง และฝึกกับหุ่นจำลองค่ะ โดยการฝึกกับหุ่นจำลองนั้น จะถูกจัดเตรียมตามเนื้อหาแต่ละสัปดาห์ที่จะเรียน ตัวอย่างหุ่นจำลองและเครื่องมือที่ใช้ในการฝึกนั้น เช่น หุ่นฝึกปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้น หรือเรียกว่าการทำ CPR นะคะ โดยใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะคะ เครื่องช่วยหายใจชนิดมือบีบค่ะ การฟังเสียงการหายใจ การฟังเสียงการเต้นของหัวใจ หุ่นตรวจเต้านม หุ่นฝึกทำคลอด หุ่นฝึกการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ หุ่นฝึกปฏิบัติการพยาบาลเบื้องต้น การตรวจหู ตา เครื่องดูดเสมหะ และนอกจากนี้นะคะ ทางหลักสูตรของเราก็จะมีหุ่นจำลองและเครื่องมือต่างๆ อีกมากมายค่ะ
ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต 4 วิชาสาธารณสุขศาสตร์ สามารถไปประกอบอาชีพในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน หน่วยงานต่างประเทศที่มาทำงานด้านสุขภาพ รวมทั้งประกอบอาชีพอิสระ เช่น นักวิชาการสาธารณสุข ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพยาบาลเอกชน ผู้ช่วยวิจัยในหน่วยงานด้านสาธารณสุข ตลอดจนอาชีพอิสระด้านสุขภาพ
เราดูแลสุขภาพ คนทุกกลุ่มวัย แบบองค์รวม ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ph.pkru.ac.th